ย่าม ย่ามของเรามีหลายขนาดเนาะ มีทั้ง สิบสอง นิ้วและเก้าคูณสิบ นิ้วนะคะ มีทั้งช้างและนกฮูกเนาะ อันนี้เป็นงานผ้าทอเนาะ ทอช้างแล้วก็ทอนากานะคะ มีสองช่องซิปเนาะ มีหลากหลายลายให้เลือกนะคะ ท่านไหนที่สนใจสามารถที่จะ ติดตามเพจของเราได้เนาะ สินค้าชาวเขากระเป๋างามเมืองเหนือเนาะ สินค้าพื้นเมืองนะคะ แล้วก็สินค้า ชาวเขาเนาะ พี่น้องชนเผ่าต่างๆนะคะ ก็ติดตามกันได้ทาง เพจนะคะ แล้วก็ Facebook เนาะ สนใจสินค้าสั่งซื้อนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ และเพจสินค้าชาวเขากระเป๋างามเมืองเหนือเนาะ สวยทุกใบ งามทุกราย ใช้งานได้จริงเนาะ confirm ว่าทนทานแข็งแรงนะคะ ตัวนี้สามารถเป็นของขวัญของฝาก แล้วก็สามารถที่จะซื้อ ใส่ของหรือซื้อเป็นของขวัญของฝากได้นะให้กับ คนที่เรารักเนาะ คุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องแล้วก็ญาติมิตรสหายต่างๆเนาะ ซื้อให้เป็นของขวัญได้ในช่วงๆหลากหลายโอกาสเนาะ เป็นของที่ใช้งานได้จริงเนาะ ไม่ว่าจะเป็น สะพายย่ามได้ทุกโอกาสเลยนะ สวยงามเนาะ แล้วก็มีความทนทานแข็งแรงเนาะ เป็นงานผ้าทอ ทั้งใบเนาะ อันนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจของเราเลยนะ สินค้าชาวเขากระเป๋างามเมืองเหนือเนาะ อ่า ไลน์ ไอ ดี ก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ นะคะ อันนี้ก็ติดตามกันได้เนาะ อ่า สวยทุกใบ งามทุกลายเนาะ ผ้าทอทั้งผืนเนาะ ผ้าทอทั้งใบนะ อันนี้ก็ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจนะ แล้วก็ Facebook เนาะ ก็ ไอ จี เนาะ แล้วก็ YouTube ต่างๆเนาะ